ต้องเดินขึ้นไปตรงนี้เนี่ยทีแรกเรานึกว่าจะได้เดินลงไปทางนี้เพราะว่าเราเห็นป้ายนึกว่าจะได้เดินล้อน้ำตกไปตรงนี้ไม่ใช่ตอนนี้มีคนงอแงอยากกลับบ้าน รองเท้าขาดแล้ว
ต้องไปซื้อรองเท้าให้เราใหม่นะหารกันเลย
ต้องใส่
อย่ายืนนะนั่งหน้าค่อยๆลงไป
อ๋อ โอ้โห นี่ถ้าใครแบบชอบผจญภัยนะ เราแนะนำเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> กับรายการเที่ยวไสอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่ที่จันทบุรีเราพาตากล้องของเรากลับบ้านเรามาถึงตั้งแต่เมื่อคืนเรามาถึงกี่โมงนะ
โอ้ยขับรถ เมื่อคืนมาถึง1 ทุ่มครับ
เราจะไปเที่ยวเราจะไปถ่ายรูปกันแต่เรายังไม่รู้ว่าที่เราไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่แผนของเราก็คือน้ำตกเราจะไปเดาๆอ่ะไปแบบเดาๆเอาอ่ะ
อ่า เคยเดินป่าปะ
เราได้ยินข่าวมาประมาณนั้นแหละ ประมาณว่าเหมือนเดินป่านิดๆอันนี้เพื่อเที่ยวไสของเราเลยนะคะ
เออ
เพื่อแฟนเพจทุกๆท่านเลยเราจะเป็นการเดินป่าครั้งแรก ว่า
ถามคนข้างหลังยัง
<laughs> คนข้างหลังแต่งตัวมาเต็มเลย
คืออยากจะบอกว่าที่เนี่ย ที่จันทร์เนี่ยมันมีทั้งทะเลน้ำตกร้านกาแฟสวยๆในเมืองคือฝั่งเนี้ยมันจะเป็นฝั่งภูเขาอ่ะมันต้องมีน้ำตกอยู่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
เราก็เลยเลือกน้ำตกที่นี่เลยน้ำตกเขาสอยดาว
อืม อืม
มีลาบไหมคะ
มีละนั่นอะไรวะ อะไรวะ
เราแวะตลาดซื้ออะไร ซื้อเนื้อ ไปทำลาบ
ซื้อเนื้อไปทำลาบข้างน้ำตกใช่ไหม
เราเดินทางจากตรงนี้ไปประมาณกี่กิโล
ประมาณสัก20-25 กิโลคือแบบไม่เคยเดินป่าไม่เคยเดินป่าแบบข้างๆริมน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า
เราจะไม่ดูรีวิวคนอื่นอะ
อ่าเรา
เราจะไปกันเองเลย
อ่า
เรารู้ว่าที่เนี่ยคือน้ำตกแล้วเราจะไปเองเลย
อืม เรื่องอ่ะตอนเนี้ยมันมืดครึ้มมากไม่รู้ว่า เราไปถึงอ่ะ
ฝนจะตกไหมตอนเช้านี้ก็บ่อยมากประมาณ10 ครั้งอะตกหยุดตกหยุดอยู่ประมาณเนี้ย ตั้งแต่เช้ามา ตอนนี้เป็นเวลา 9:49 น.
เราจะไปที่อำเภอสอยดาวจันทบุรีนะครับ
มาผ่านจุดคัดกรองก่อน
สวัสดีครับ
มาเที่ยวใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอลงมาลงทะเบียนข้างล่างนะครับ มาลงทะเบียนตรงนี้ครับพี่
สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับสะดวกสแกนมาก็ได้ครับ ขออนุญาตวัดอุณหภูมินะครับ
อะไร
ตอนนี้เราก็ไปลงทะเบียนกันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าอุทยานเขาก็เปิดให้เราเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่า
แล้วเราก็มาถึงจุดมุ่งหมายกันแล้ว ตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถกัน น่าจะเดินไปทางไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ มันมีป้ายบอกไหม
ไม่มี
เรามาเจอหมอกที่นี่คือหมอกหนามากหนาที่สุดดูดิดูหมอกสิ หมอกเยอะมากขนาดนี้ยังหมอกเยอะขนาดนี้ถ้ามาเช้ากว่านี้จะหมอกเยอะขนาดไหนยังไม่รู้เลยเราจะเริ่มต้นเดินทางกันเลยนะคะ เนี่ยไปทางเนี้ยไป ดูหมอกสิเขากำลังสร้างหมอกนะ
ไม่ใช่
ต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ เนี่ย ทีแรกเรานึกว่าจะได้เดินลงไปทางนี้เพราะว่าเราเห็นป้าย นึกว่าจะได้เดินล้อน้ำตกไปตรงนี้ไม่ใช่ แอมบอกว่าอะไรนี้มาดูกันว่าต้องมีกี่ขั้นตอนนี่เลย150 เมตรคือจุดพักใจ ต้นไม้แห่งศรัทธาตะเคียนทองแล้วก็350 เมตรคือจุดพักใจต้นไม้มงคลพระเจ้า5พระองค์ 1,100 เมตรน้ำตกชั้นที่5ผางาช้าง แล้วก็ 1,200 เมตรน้ำตกชั้นที่6ผานางลื่น 1,800 เมตรน้ำตกชั้นที่9วังพญางิ้วดำ
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว แรกๆก็จะยิ้มๆอยู่เดี๋ยวให้ผ่านไปสัก500 เมตรก่อนมีชิงช้าด้วยเดินขึ้นมาถึงมีชิงช้าด้วยเฮ้ยทำไมเหนื่อย มีเห็ดเปล่า นี่คือการเดินป่าครั้งแรกของพวกเรา ชาวเที่ยวไสนะคะครั้งแรกและ2 กิโลแล้ว
เพื่อแฟนเพจใช่ไหม
เพื่อแฟนพูดไม่ออกกำลังเหนื่อย <laughs> กำลังเหนื่อย เราจะไปถ่ายรูปน้ำตกแต่เราต้องเดินขึ้นไปหน่อยจริงๆแล้วน้ำตกที่อื่นนั้นก็มีนะแต่ว่าเราอยากจะสร้างความตื่นเต้นให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชม ว่าเมืองจันทบุรี ก็น่าเที่ยวเหมือนกัน
ทำไมพูดไปหอบ
ต้นไม้แห่งศรัทธา150 เมตรแรก
1,050 เมตร
150 เมตรแรก อีก 1,050 เมตรถึงจะถึง
แล้วเราต้องไปทางไหน
ก็นี่ไง ทางเดินเพื่อนๆดูทางเอ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรแค่หนูน้อยเฉย นี่ไง เหมือนในที่นี้มีแค่เรา3คน <laughs> เปิดทางให้เพื่อนร่วมทางกัน
ไม่ใช่ให้
ส่วนตากล้องของเราก็เปิดทางเองแล้วกัน หัว อันนี้น่าจะเป็นต้นหวายหรือเปล่าเนี่ย
หวาน
มันมีหนามอ่ะรู้จักต้นหวายไหม เนี่ยที่มันมีหนามหรือต้นอะไรก็ไม่รู้ที่เข้าไปกินกันอ่ะ
ที่แบบเวลาครัวไปตีนะ
ไปต่อกัน จริงๆแล้วน่าจะเป็นสมุนไพรเยอะนะแต่ว่าพวกเราไม่มีความรู้ด้านสมุนไพรสักเท่าไหร่
ได้ไหม
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยอะไร
หิว
<laughs> เมื่อเช้าเพิ่งกินข้าวมา ผีเสื้อก็เยอะ ยังไม่ถึงตอนนี้เราเข้ามายังไม่ถึงกิโลเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง มดกัด
<laughs>
มดคันไฟ ชิบหายแล้วแม่ ว่าดีได้นี่ เราเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน
เมื่อกี้โดนอะไร
มดคันไฟมดตะนอยอะตัวดำๆใหญ่ๆอะมันหนีบเข้าไปตัวนึงมั้งเนี่ย
ที่ไหน
ที่ขาหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็คงจะออกฤทธิ์ ไม่เป็นไรเราเดินมาประมาณ500 เมตรได้หรือยังไม่รู้เพราะว่าเราอ่านป้ายตรงจุดต้นไม้เมื่อกี้เนี่ยอยู่เขาบอกว่า 1,050 เมตรน่าจะถึงไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ร้อนเราคิดว่าฝนจะตกนะแต่ไม่ตกร้อนเส้นทางก็เป็นคนก็เส้นทางที่เขาใช้เที่ยวกันประจำนี่แหละค่ะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรก็เป็นทางไปดีๆนี่แหละใช่ แล้วก็เดินเดินไปนะจะได้ยินเสียงชะนีร้องโหยหวนเต็มป่าไปหมดเลยยินปะ
อันนั้นชะนีอันนี้แหละ
นั่นแหละ
ถ้าเราเจอตัวมันจะทำไง
ใช่ไงเราก็ยังไม่รู้เลย
จะดีมากเลยวะ
ไม่ดีกลัวไม่ดี กลัวแต่ตอนเราเดินเข้ามานั่นก็คือเรายังไม่เจอใครเลยตอนเนี้ย มีเราแค่3 คน เรา3 คนเพลงอะไรวะ
ทำไมต้องหลอกเรามาเดินป่าด้วย
<laughs> ก็ดูคนเตรียมตัวมาถ่ายรูปกับน้ำตก แต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะเป็นน้ำตกแบบไหนไง ไปเดินต่อกัน เนี่ยจะพาไปกินน้ำตกต่อตอนนี้ อันนี้คือต้นอะไรเราไม่ทราบเพราะว่าเขาไม่ได้ติดป้ายไว้ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะคะว่าคือต้นอะไรแต่ต้นนี้ใหญ่มากกี่คนโอบไม่รู้อ่ะ ดูสิ นอนเลยได้ไหม มาแล้วขาสั้น ไม่มีอะไรมากขาสั้น เออ นี่ไงความชำนาญล้วนๆเลยนะเนี่ย เกือบไม่รอด ทุกคนได้ยินเสียงชะนีหรือเปล่า คือแบบธรรมชาติจริงๆ เสียงชะนีร้องกันแบบ
อ่ะเดี๋ยว แต่ก็ชิวอะไร
นี่นะคะ สองคนเนี่ยบอกว่า
พูดดังๆนะ
จะพามาถ่ายรูป
นี่เขาเรียกว่าเห็ด Tempae นะเคยเห็นเห็ด Tempae ไหม
กับ
เนี่ย
น้ำตก
อยู่ข้างหลังเราเต็มเลย
ซึ่งตอนนี้
จริงเหรอ
นี่
ยังไม่เห็นน้ำตกเลยค่ะ แล้วดูชุดที่ใส่ พร้อมมากพร้อมกับการถ่ายรูปกับน้ำตกมาก แต่เขาพามาเดินป่า เดินป่าแบบเป็นป่าอย่างเงี้ยเป็นทางอย่างนี้เลย แล้วก็เนี่ย
แต่เราจะไม่เห็น
ถ่ายเห็ดกันอยู่ ระยะทาง 1,800 เมตร 1,800 เมตรนะคะซึ่งเราต้องเดินไปอย่างนี้เลยตามทางแบบอย่างนี้เลย นี่เป็นทางอย่างนี้เลย ตอนนี้ยังไม่ถึงน้ำตกชั้นที่5เลยค่ะ
เราจะไปพิชิตภูกระดึงกันเอาไม่ใช่ พิชิตน้ำตกเขาสอยดาว นี่ถ้าเกิดฝนตกมันจะมีน้ำไหมเนี่ย
มี
ตรงเนี้ย หมายถึงตรงที่เราเดินอยู่เนี่ย น่าจะเป็น ธารน้ำเล็กๆนะ เท่าที่เราเคยเรียนประสบการณ์ เป็นพรานป่ามาเนี่ย เรายังไม่เคยเห็น
คือ
ตั้งแต่เราเดินมาเรายังไม่เห็นรอยเท้าเลย
ถ้าเกิดเป้ลื่นไปอ่ะเราเป็นห่วงกล้อง อันนี้คือพิสูจน์รอยเท้าเหรอ
ใช่ ก็น่าจะเป็นเรานี่แหละที่กำลังขึ้นมาอยู่ตอนนี้
คิดถึงไก่ย่างส้มตำ
โอ้ยจะได้กินอยู่เนี่ยจะพาไปกินน้ำตกก่อนตอนเนี้ย เดินต้องระวังระวังหน่อยเพราะว่าก้อนหินมันแบบมันมีอะไรนะตะไคร่น้ำอ่ะ
ขี้ไข่น้ำ
ภาษาอีสานก็จะขี้ไคร่น้ำ ขี้ไคร่น้ำ เหยียบผิดนี่แบบลื่นเลยนะเนี่ยชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมาก บอกได้คำเดียว ที่นี่เขาห้ามนำอาหารขึ้นมานะคะ
อันนี้ชั้นไหน
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
อีหยังวะร้องเพลงให้ตรงคีย์ ไปส่งแอมข้างล่างหน่อยเลย
ฮะ
เห็นเมื่อกี้เนี่ย
ไหนเดินดูดูดิ
ขี้ช้างเหรอ
ขี้ช้างนี่แหละขี้ช้าง
แสดงว่าช้างก็ต้องมาแถวนี้บ่อยแล้วสิ
เนี่ย
เออ นี่จะ ไม่น่าเลย อ่ะเพื่อเที่ยวใสเราทำได้
ถ้าเราเจอช้างเราทำไง
ไม่รู้สิไม่ต้องพูดไม่ต้องไม่เห็น
อะไรวะ
เฮ้ยนี่ทุกคน เราเจอ น้องกิ้งกือ
ฮะ
กิ้งกือตัวใหญ่มาก
ทุกคนเราจะ
เราก็เดินลอดเข้ามาอย่างเงี้ย
กลัว
<laughs> มีคนกลัว ได้ยินเสียงแล้วอันนี้ชั้นไหนไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ <laughs> แล้วเราก็มาถึงน้ำตกกันแล้ว
ยัง
อ้าวเหรอ
ไม่ถึงเลย
เอา
อันนี้เรียกว่าอะไร
เหรอแล้วเราต้องไปทางไหนอะ
ตรงนี้
ทางไหน
ทางเดินตรงขึ้นไปอีก
อ๋อ น้ำตกเขาไม่ให้เล่นกันนะคะ อะไรอะ
ไม่มีอะไร
มึงดูอะไรอะ
อะไรวะ ไม่มีอะไร
มึงดูอะไรล่ะ
แม่เป็นอะไรอ่ะ
เออมึงก็ดูเออ
เต็มเลยอ่ะ
ตัวไอ้นั่นไง
แมง
เออ น้ำตกเขาไม่ให้เล่นกันนะคะ อะไรอะ อะไรอะ
ไม่มีอะไร
มึงดูอะไรอะ
อะไรวะ ไม่มีอะไร
มึงดูอะไรล่ะ
แม่เป็นอะไรอ่ะ
เออมึงก็ดูให้มันแบบ เออ
เริ่มเข้ามาเริ่มขนลุกกันแล้วใช่ไหม
ใช
แอมถอดตัว่ได้ปะ
ขอบตัวคือ
ไปส่งแอม
จะรออย่างนี้เหรอ
ไม่รอไปส่งแอมหน่อย
รอนี้แล้วไปแล้วต้องเดินกลับเองอ่ะ
เอออันนี้เขาไม่ให้ลงนะคะเขาไม่ให้ลงดูได้ห้ามลง อันนี้แบบเอามือจุ่มๆได้ไหมหรือไม่ให้จับเลยน่าจะได้นะแต่ไม่ให้เล่น
ไป ต่อ
ไป
เราน่าจะใช้สิทธิ์คนป่วย
เธอจะรออยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่
มรดกของแผ่นดิน ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นี่เราเพิ่งถึงต้นพระเจ้าห้าพระองค์เอง เป็นประมาณบรรทัดที่2ก็350 เมตรคือจุดพักใจต้นไม้มงคลพระเจ้าห้าพระองค์ ถึงพัดที่เราอ่านอยู่ข้างล่างจำได้แล้วก็เหลืออีก 3-4 บรรทัดอันนี้เพิ่งจะถึงจุดที่2จุดแลนด์มาร์คที่2ก็คือต้นพระเจ้าห้าพระองค์ต้นใหญ่มากนึกว่าเมื่อกี้นึกว่าไปเจอต้นใหญ่แล้วนะ มาเจออันนี้ใหญ่กว่าอีก
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
ถ้าใครมาก็ต้องระวังระวังทางหน่อย เอ้า ทีมงานอีกคนไปไหนแล้ว ก็ริมน้ำนี่ก็คือน้ำเลย ก็คือ ริมน้ำตกเลยจะสูงสูงนะ เดินก็คือระวัง เพราะว่าไม่ได้มีที่กั้นใช้ให้เราอะระวังตัวเอง นี่ที่กั้นก็คือไม้ ถ้าก้าวพลาดเนี่ย แนะนำให้เดินไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางนี้ก็คือริมผาลงไปเลย เดินมาเจออะไร เป็นยังไงบ้าง เราขอสัมภาษณ์คุณหน่อย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงไหน
น้ำตก
<laughs> มันนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
เหนื่อย
ไม่ใช่สิ มันต้องเดินลงไป
มันไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนไงก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้
มายังไม่ถึงนะเนี่ย ไม่มีคนอยู่นะ มีคนอยู่นะคะ ที่แรกเรานึกว่าเราจะมาเป็นโดดเดี่ยวเดียวดายกัน3คน แต่พอขึ้นมาถึงแล้วมีพี่ๆเขาอยู่ประมาณ 3-4 ท่าน โอเค โอ้ย
ให้หน่อยพี่เขาให้ เดี๋ยวพี่เขากลับแล้วกลับเขา
ทำไมอ่ะ เราจะมาทิ้งพวกเราทำไมอ่ะเผื่อพวกพี่เขากลับก่อนทำไงอ่ะ
โอ้กลับของเขาเอง
เออ มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิ มีมันต้องมีสิ เอา ไปยังไงล่ะเนี่ย เอา
ไปได้ปะ
มันไปไม่ได้
ไปได้ต้องข้ามไม้ไป
ฮะ
ไปได้ต้องข้ามไม้เข้าไป เพราะว่ามันน่าจะโค่นลงทับทาง
ไม่เขาไม่ได้ทำทางไป
นี่ไงมันมีทางเดินอยู่แต่ต้นไม้มันล้มทับ นั่นไงทางเดินนะแต่ว่ามันรกมากเลยอะ
เดี๋ยวนะ
เออ
นายจะส่งตัวแทนเข้าไปตั้งคนไหนไปดูลาดเราแทนที่ตัวเองจะไป
<laughs> อุ้ย หัวเราะเสียงดังเดี๋ยวเราตอนนี้เราส่งเพื่อนเราเข้าไปดูลาดราวปลายทางว่ามันจะมีทางไปไหมส่วนเราจะให้กำลังใจอยู่ตรงที่โปร่งแจ้งได้ไหมได้มันต้องมีไม้มันต้องลุยไม้เข้าไป
เขารอตรงนี้ได้ไหม
ได้งั้นเธอรอกับพี่ๆเข้าไปเลยนั่งรออยู่แถวๆเดี๋ยวเราไปกับเป้เอง เขาไป2 คนเดี๋ยวแอมรอตรงนี้
กลัว
ไม่ แอมไม่ไปอ่ะเราโดนทิ้งอ่ะสำหรับคนขาสั้นนะคะไม่แนะนำ
ไม่เอากลัวเราไม่ไปได้ปะ
นี่ไง
ว่าเราไม่ไป
อย่ามาพูดกลัวๆเกียร์ๆอยู่แถวนี้นะ
เรารออยู่แถวนี้แหละ
ดูสิทางโหดมาก โอ้โห
ยังไม่ได้ถึงไหนเลย
เออแอมไปแล้วอ่ะ
แอม
นี่ชั้นที่ 6 เอง อีก100 เมตรอ่ะ ไปด้วยกันหน่อยเถอะ
มามามา
ไปไม่ได้มารับหน่อย
เอาตะลูดเอาตัวตุ๊ดๆเข้ามาเลย เรื่อยๆตามไม้มาเลย ในที่สุดเราก็ออน ให้เขาเข้ามาจนได้นะเจ๊
เนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะคำว่าสปิริตนะ ไปไงวะ
เข้ามาเลยก้มๆเงยเข้ามา อุตส่าห์พูดไทยมาตั้งคลิป จะมาเออได้ไงอะเนี่ยสวยมากเลยดูสิ
เราไหว
ถ้ามันต้องไปถ่ายอยู่ตรงไหนไม่รู้ถึงจะเห็น
แม่จ๋าหนูคิดถึงบ้านเพื่อนหนูพามาทำอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้เราน่าจะถึงชั้นที่ 6มั้ง นี่เลย จุดถ่ายรูป ให้ดู วิวสวยๆมันก็ไม่รู้ว่าต้องยืนอยู่ตรงไหนมันถึงจะ <laughs> นี่ เราก็สามารถอุ้ยปลาเยอะมากเลย ปลาลอยน้ำตรงนี้เยอะมากเลย
ปลากวางปะ
รองเท้าขาดแล้ว
ต้องไปซื้อรองเท้าให้เราใหม่นะ หารกันเลย
เอ้ยปลาเยอะมากเลยอ่ะถ้าเกิดคนมาเล่นน้ำเนี่ยเราว่าเราไม่กล้าลงเล่นนะเพราะน้ำมันก็ไหลเชี่ยวอยู่
มันไม่ลึกนะ
แต่มันก็ไม่ได้อะไรมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เนี่ยขนาดปลายังว่ายทวนน้ำได้เลยอ่ะแล้วทำไมเธอจะว่ายทวนน้ำไม่ได้
ก็คือพยูนใช่ป่ะเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็คือที่นี่ก็สวยนะไม่ถึงตอนนี้ก็คือเรายังไม่เรามองไปเห็นน้ำอยู่ไกลๆนู้น ก็คือตรงนี้ยังไม่ใช่นะแต่ว่ามองก็ไปข้างบนที่แรกเรานึกว่าอะไรขาวๆที่จริงก็คือน้ำตกนี่เอง เราจะเดินขึ้นไปอีกแต่ทางเดินก็จะเป็นแบบ ข้างๆน้ำตกประมาณนี้แหละเดินเฉียดๆน้ำตกมา
เขามีทางลัดไหมอ่ะ
แล้วก็เดินให้ระวังระวังด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนมีมันเป็นเหวอ่ะไม่เหวไม่ลึกหรอกก็ประมาณ 3-4 เมตรนี่แหละแล้วก็เดินเดินให้ระวังเพราะว่ามันไม่มีที่กั้นเราก็จะเดินขึ้นไปอีกนะคะไป
พามาออกกำลังกาย
เยอะนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนไหน
ไม่โดนไม่โดนอะไรแค่ตรงนี้เฉย
ไหน
ระวัง
ๆก้าวขาไม่บิด
ขาสั้น
แล้วมันก้าวขาแล้วกางเกงมันตึง ตอนเดินเนี้ยบอกให้ทุกคนระวังระวังนะ เดี๋ยวตัวเอง
โหดหน่อยนะ
ทีแรกก็บอกว่าให้ 70% อยู่หรอก นะถ้า100ทางโหด100จะให้อยู่70ตอนนี้คิดใหม่แล้ว ให้100ดีกว่าเพราะว่าหกล้มไป2 รอบแล้วเนี่ย ขาไม่สั่นหรอก
ว่าเดินโหดกว่านี้เยอะ
ขาแดงหมดแล้วเนี่ยหกล้มไป2 รอบเราจะถึงแล้วอีกริบๆเนี่ยเราจะกลับก็ไม่ได้เราต้องไปให้สุดเพื่อให้ทุกคนได้ชมว่าน้ำตกที่อยู่อุทยานเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมันสวยขนาดไหนเราต้องมาพิชิตให้มันได้ระยะทาง2 กิโล
ไหนเลยค่ะ สมกับที่เราปีนขึ้นมาเมื่อกี้
เป็นไงบ้าง
ขึ้นไปอีกเอามันขึ้นไปอีก300 เมตร300 เมตรระยะทางสุดท้าย ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหน ชั้น6มันมี7 ชั้นได้ปะ เดินต่อกับน้องก่อนนั้นเท่านั้น300 เมตรเอง เหมือนหลงป่าเลยอะแต่ไม่น่าหลงอะ แต่มันเหมือนความรู้สึกเหมือนหลงป่า เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้ามาแล้วมันทางมันไม่ไอเนี่ยตอนแรกๆเราเดินเข้ามาทางมันก็เป็นทางอยู่นะมันเป็นทางเป็นลู่ๆไปแล้วพอคนน่าจะมาถึงประมาณชั้นที่7เราไม่น่าจะมาต่อชั้นที่9เมื่อกี้เราอยู่ชั้นที่7ก็ยังมีคนอยู่
ชั้น6
ชั้น6เองเหรอ
ใช่
ไปต่อไหม
ไปต่อปะ อย่าให้ฉันลื่นนะ ฉันลื่นลงไปนี้ไม่มีใครคว้าทันนะ
เชิญเอาไว้สอนนิดหน่อยหน่อยฮัดปีนต้นบกม่วง
พากันอยากไป อันนี้คือ ทางลงใช่ปะ
ไม่ใช่
ต้องใส่
อย่ายืนนะนั่งๆค่อยๆลงไป
โอ้โห นี่ถ้าใครแบบชอบผจญภัยนะ เราแนะนำเลย โอ้โห ทุกคนดูทาง
มันอีกตั้งไกลมันไปไม่ได้หรอก
มันปีน อย่างเดียวเลยอ่ะขึ้นมาดูดิมันขึ้นมาดู
มันเหมือน
ทุกคนดูดิ ดูทางขึ้นเราสิเราไม่รู้จะไปยังไงแล้วก็คือต้องแบบ ตะคึบตะคึบขึ้นไปอ่ะถ้ารองเท้าลื่นอ่ะมึงขึ้นมาดูก่อนเลยว่าคนนั่งปีนเขาดิ ดูดินะทุกคน
ฉันไม่ไหว
เหมือนเราจะทำไม่สำเร็จเลยอ่ะ ต้องได้
พอเราขึ้นไปทางเล็กนึงเดี๋ยวมันจะไปลงเหมือนที่เราลงเหวเจ๊ะลงไปอีกนิดนึง เพราะฝั่งเนี้ยมันเป็นฝั่งน้ำตกหมดเลยคือน้ำตกมันมีหลายชั้นมากมันไม่
เออ
อืม
ได้มีแบบแค่ชั้นที่เราจะขึ้นไปชั้นสุดท้าย9ชั้น
อืม
มันจะมีหลายชั้นเราไม่รู้ว่าทางที่เราจะขึ้นไปมันเดินไปหรือยัง
เราจะใช้เวลาเดินลงไปอ่ะนานไหม
ถ้าเราขึ้นไปไม่รู้ว่ามันจะไปทันหรือเปล่าเพราะว่า
เราไม่รู้ไงว่าจุดหมายมันอยู่ตรงไหน
เสียงน้ำ คือเสียงน้ำตกมันคือพอขึ้นไปอยู่ตรงนั้นใช่ปะเสียงน้ำตกมันอยู่ตรงนี้เองเอาไง
สรุปคือกลับใช่ไหม
ครับเพราะว่าขึ้นไปมันเหมือนแบบรอยช้างอยู่อะรอยช้างที่ลงมากินใบไผ่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ
ตอนนี้เราก็ถอยทับครับเพราะว่าลำบากโหดมากขึ้นไปปุ๊บมันเป็นทางชันมันไม่มีเชือกให้เรา
ยอมแพ้ก็คือเราเดินขึ้นไปน่าจะประมาณชั้นที่7หรือเปล่า
มานั้นไปถึง
ชั้นที่ 7แล้วทีนี้ทางขึ้นมันโหดโหดจริงๆ ก็คือเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ทั้งกางเกงขายาว ทั้งรองเท้า ทั้งเสื้อแขนยาว เรามาแบบชิลๆกันดูเสื้อผ้ากันก็แบบนี้เลย ชุดนี้เลย เราก็เข้าใจว่า เดินเดินเดินไปแล้วไปเจอน้ำตกเหมือนที่ต่างๆใช่ไหมคือมันไม่ได้แบบทางก็ไม่ได้แบบเดินไปนะ ต้องแบบปีนปีนจริง ๆ ปีนขึ้นไปแล้วจะมีเชือกที่เจ้าหน้าที่เขาผูกไว้แล้วทางมันลื่นไง
ทางมันลื่น
มันก็ลื่นไปหลายที
แล้วก็ได้แผลกันมาทุกคนจริงๆใจเราอ่ะขึ้นไปแล้วอ่ะขึ้นไปอยากให้มันถึงให้มันสุดแหละ
อืม ใช่
เออ
แต่ด้วยเวลาเราคิดว่าเรามาแต่เช้าแล้วนะ ที่เขาให้ลงมาจากน้ำตกคือประมาณเวลาบ่าย 3แล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2หรือยัง
บ่าย 2:20แล้ว
บ่าย 2เราก็เลยต้องรีบปลีกตัวกันลงมาก่อน
ใช่ ถ้า
เดี๋ยวมันจะมืด เราแนะนำว่าให้เตรียมอุปกรณ์เดินมาดีๆ อันนี้คือการเดินป่าระยะสั้นเล็ก ๆ เป็นจุดเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับพวกเรา
ใช่ เออ
ในการเดินป่าครั้งนี้ มันเหมือนเดินป่าจริงๆอะเพราะว่าหนทางทุกอย่างก็คือเหมือนในป่าเลย มันมีเส้นทางเล็ก ๆ ที่คนไม่ค่อยเที่ยวเยอะ มันเดินไปก็เกือบจะหลงก็มี เหมือนเป็นทางทั้งชัน ทั้งก้อนหิน ทั้งเป็นหน้าผาอะไรปีนกันแบบก็สนุกดีสนุกไปอีกแบบ ใครอยากจะมาก็แนะนำให้พี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานอะเป็นคนนำทางด้วยก็ดี ถ้าอยากจะขึ้นไปสูงๆนะ
ติดต่อ
แต่ถ้าเกิดอยู่แถวๆเนี้ยเดินไปเล็กๆน้อยๆใกล้ๆเนี่ย ก็เดินไปได้ แต่ถ้าอยากจะขึ้นไปสูงๆเลย แนะนำให้เจ้าหน้าที่พาขึ้นไปดีกว่า เราจะได้แบบ save ความปลอดภัยของตัวเองด้วย
โอเคก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเราด้วยเพจเที่ยวไสด้วยแล้วก็ช่อง
อ่า จ้ะ
YouTube เป้สิทธิชัยไทยแลนด์ด้วยก็คลิปนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆก็เดี๋ยวต้องขอลาไปเพียงเท่านี้โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> คนเอาไปถือซะ